ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆอ้ายชายเอื้อยหญิงทุกคนเนาะค่ะเนาะ บ่เห็นลงคลิปหลายมื้อเลยจ้ะสิบ่ใช้โทรศัพท์ไปซ่อมเด้อพี่น้องเด้อ ซ่อมโทรศัพท์ มื้อนี้ ตัดกล้วยจ้ะกล้วยกล้วยตะนีในบ้านเฮาเอิ้นกล้วยตะนีในเนาะจ้ะเนาะคนไทยเพิ่นจักเพิ่นสิเอิ้นอิหยังบ่รู้ หวีบักใหญ่หนึ่งพี่น้องนี่ ตำส้มเนาะจ้ะเนาะ ใส่บักเขือคืน ใส่บักเฟืองบักนาว มันก็แก้ฝาดได้ใส่น้ำตาลอยู่มันก็สิมีรสเปรี้ยวหวาน ให้พี่น้องได้เบิ่ง ธรรมชาติแล้วจ้ะนี่ กล้วย กล้วยตะนีใน โอ้ โอ้ผู้เพิ่นไล่ไก่ก็จะแม่นเพิ่นไล่บาดนี้ไก่ก็ดื้อดื้อพี่น้องเอาใส่เก้าอี้เด้อพี่น้องเครือมันใหญ่แรงเครือใหญ่ขนาด ตัดลง หน่วยขาวจุนพูนอยู่พี่น้องเป็นตาตำแซ่บขนาดเลย ม่วนนี่เพิ่นเพิ่นบ่อยากตรงปานใดนี่ เพิ่นบ่อยากตรงแต่ว่าก็ตำได้อยู่ดอกพี่น้อง ม่วนนี่เพิ่นอันหน่วยเพิ่นขาวจุดโพนอยู่ ม่วนตะกี้นี่ตำ ดนๆจั่งอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้พ้อกัน โอ้ยยากนำโทรศัพท์ จักว่าสิจั่งใด
แซ่บเด้เนาะ
ให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ กำลัง ซ่อมมาใหม่ๆนั่นก็เลยได้มาถ่ายอันนั้น คลิปบักกล้วย กล้วยตะนีในเพิ่นเอิ้น ตำส้ม คันตอบช้าก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณอ้ายชายเอื้อยหญิงผู้ผู้ผู้คนที่เขามาให้กำลังแรงใจ บ่หลงบ่ลืมดอกจ้า คิดฮอดคือเก่านั่นล่ะ ยากนำแต่โทรศัพท์ สะออนแห้งพี่น้อง สะออนกล้วย เอาส่ำนี้ก็เนาะพี่น้องเนาะให้เพื่อนๆ พี่น้องอ้ายซ่าอยู่ดีมีแห้งอย่าเจ็บอย่าป่วยร่ำรวยกันทุกคนด้วยจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะจ้าเนาะ บ๊ายบายด้วยจ้าเด้อ สุขภาพแข็งแรงปลอดภัยจากโควิดจ้า บ๊ายบาย